ไก่อะมันจะแปลกยังไงอะ
เออไก่มันจะมีอะไรที่มันแตกต่างจากที่อื่นใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเออแต่เขาบอกว่ามันเป็นไก่สุดแปลกแบบบางคนเขาเคลมว่าแบบแปลกที่สุดในโลกอย่างนั้นเลยอะ
อ่า
คือรีวิวจนแบบอยากลองอะนี่จุ่มชีสด้วย
เอ่อบราวชีส
เบาชีส
บราวชีส บราวชีสเนี่ย
อืม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องกัสจัง จีร่า อ่ะตอนนี้นะคะกัสจังอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์ชั้นสี่ทุกคนวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมีแขกรับเชิญด้วยแล้วก็เพิ่งถึงพอดีเลยเดี๋ยวยิ้มตัวหน่อย นี
ถอด่แมสก่อน สวัสดีครับ
ถอดไว้ก่อน มีหนุ่มหล่อมาออกช่องนะเดี๋ยวให้ไปแนะนำตัวข้างในนะคะ
โอเค
ก็วันนี้จะบอกว่าพาน้องเคนมากินไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นไก่ทอดสุดแปลกคือมีคนมารีวิวเยอะมากว่าที่เนี่ยคือไก่มันรสชาติไม่เหมือนที่ไหนไม่เหมือนไก่เกาหลีไม่เหมือนไก่ยุโรปคือ
ไม่เหมือนทุกที่
ไม่เหมือนทุกที่คือมีรสชาติแปลกแล้วก็ Amazing ทุกคำอ่าเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะแปลกยังไงวะไก่ทอดมันรสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงค่ะก็ตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่ร้าน
มาดูกัน
Chicken Express นะคะอยู่ชั้นสี่
เฟรช
ซีคอนสแควร์นะคะศรีนครินทร์นะจ๊ะก็ร้านอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละข้างหลังตากล้องไป
Okay.
<laughs> เข้าไปเลย
ไปกินกัน
อ่าเดี๋ยวให้น้องเคนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมเคนพระยสุขสำราญครับชื่อเล่นชื่อเคนเคน เค ทู
เคเคดูเคดูมาจากอะไร
เค ทู เป็น เอ เค เอ ในวงการแรป
อ๋อเหรอ
เป็นชื่อในวงการแรป
อ๋อ
เค ทู ครับผมอื
อืม
ม
ต้องบอกว่าที่ชวนมาเนี่ยเพราะว่าเรารู้จักกันจากโบสถ์
ที่โบสถ์ใช่เป็นคริสเตียน
<laughs> เมื่อวานเราไปโบสถ์กันมาใช่ไปโบสถ์กันมาแล้วก็เลยชวนน้องเคนมากินบอกว่าเออพรุ่งนี้จะไปรีวิวร้านไก่ทอดกลัวเหงาไงมาคนเดียวเออตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยแม่ก็ไม่อยู่หลานก็ไม่อยู่
อืม ใช่ครับ อ่า ก็ดิวตรงเลยโดยตรงปุ๊บปั๊บทันทีเลยอืม
ดิวตรงเลย เออใช่ไม่ปฏิเสธเลยนะพอชวนมากิน
อ่าเขาปฏิเสธด้วย ตอนกินปุ๊บก็โอเคเข้าทางพอดีเลย
<laughs> อ่ะร้านนี้นะคะ Chicken Express and Farm อย่างที่บอกก็คือมีไก่ล้วนๆเลยนี่มีเพื่อนมาอีกคนนึงด้วยนะแต่เพื่อนไม่กินไก่ <laughs> แล้วมีแต่ไข่
ไม่ทานไก่
<laughs> แต่มีแต่ไข่นะคะซึ่งก็จะมีทั้งพวกไก่ย่างไก่ทอดอะไรแบบนี้วันนี้ก็คือสั่งจัดเต็มเกือบทุกเมนูเพราะว่าเขาบอกว่าแต่ละอย่างคือน่าชิมมากอย่างเช่นตัวมันบดเขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่
อ่า
อ่าดูช่องพี่กันรีวิวมากันเองนะเออเขาบอกว่ามันบดเนี่ยถ้าไม่กินเหมือนมาไม่ถึง
ครับ
อืมก็เลยต้องลองสั่งนะคะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอาหารจะหน้าตาเป็นยังไงเพราะไก่อะมันจะแปลกยังไงอะ
เออไก่มันจะมีอะไรที่มันแตกต่างจากที่อื่นใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเออแต่เขาบอกว่ามันเป็นไก่สุดแปลกแบบบางคนเขาเคลมว่าแบบแปลกที่สุดในโลกอย่างนั้นเลยอะ
อ่า
คือรีวิวจนแบบอยากลองอะ
วันนี้ต้องลองดูกันนะครับว่าเป็นไง
ครับผม ครับ เป็นยังไงบ้าง
โอ้น่ากินมาก
โอ้ยน่ากินมาก คือทุกคนเอาจริงเวลาเห็นเป็นไก่ย่างเงี้ยมันจะรู้สึกธรรมดา
อืม
คือเห็นจากภาพอะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ต่อหน้าเราแล้วมันน่ากินมาก เพราะว่ากลิ่นคือเตะจมูกแบบ
ใช่ ตั้งแต่ที่เสิร์ฟมาเลย
คือเสิร์ฟมาปุ๊บมันไม่รู้กลิ่นมาจากอะไรกันแน่ คือมันหอมเหมือนทรัฟเฟิลเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย อ๋อทรัฟเฟิลมาจากมันบดใช่ไหมคะ อันนี้ต้องบอกว่าเจอพี่เจ้าของร้านนะคะพี่หมัดก็เลย
โอ้ พี่หมัดครับผม
สอบถามพี่หมัดบอกว่าเดี๋ยวจะสอบถามด้วยว่าแต่ละเมนูชื่ออะไรยังไงอ่า
ชื่อว่าอะไรบ้าง
อันนี้อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
นิวออร์ลีนครับ
นิวออลีน
นิวออร์ลีน
ครับ
อ่า เป็นซอสอะไรคะอันเนี้ย
ซอสเนี่ย จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด สิบห้าสิบหก ซอสคิดทำเองเลยค้รับ
โอ นี่ไงที่บอกว่าคือเขาว่าปรุงรสชาติแต่ละจานนะเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่หมัดคือเขาบอกว่าไก่แต่ละตัวของพี่หมัดคือจะมีแบบซอสที่เหมือนปรุงเองใส่นู่นนี่นั่น
อ๋อ
mix and match หลายอย่างทำให้รสชาติมันว้าว
ครับครับ อืมว้าว
<laughs> เออ แล้วเชื่อเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนที่นั่งรออาหารกันอะสั่งน้ำกันมาชิมยัง
อ่ามีสองร้านที่เป็น
ชิมก่อน
signature
ใช่ อันนี้คือเป็นน้ำสับปะรดขนาดน้ำเขาอะยังตาหลุดเลยอะ
อืม น้ำสับปะรดใช่ไหมอันนี้
ใช่
มันมีหลากหลายมากนะครับ
มาก เหมือนมีเนื้ออะไรอยู่ข้างในด้วยเนาะ
อ่ามีความรู้สึกแบบมีเนื้อด้วย
เออ แล้วก็แบบหอม herb แบบสมุนไพรอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไหมครับมีสมุนไพรด้วยใช่ไหมครับ
คือฟิวชั่นมาก แล้วก็อีกน้ำหนึ่งก็จะเอามาสองแก้วเลยเพราะว่าอร่อยทั้งสองเป็นน้ำทับทิม ดาหวันชอบมาก
ทับทิม
ก็เลยคิดว่าอาหารต้องอร่อยมากเพราะว่าน้ำก็คืออร่อยมากแล้วมีความแบบ
แค่น้ำก็ยั่วความหิวได้มากๆแล้ว
เออฟิวชั่นมาก
ใช่
งั้นจ้วงเลยได้ไหม
อยากให้ลอง
อยากให้ลองอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่า
อ่ะอ่ะชิมมันบดอ่ะอ่ะเธอกินอ่ะ
มันบด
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 อืม บ้ามาก มันไม่เหมือนที่ไหนจริงๆมัน creamy มากอะ
เยี่ยม มา อื้อหือ เนื้อสัมผัสแน่นมาก
ใช่ คือมันแน่นมาก คือมันไม่เหมือนที่อื่น อันนี้มันจะมีความ creamy
ติดเพดาน ที่แบบอันนี้จะ
มีความหนึบหนึบอ่ะเออ
อ่าหนึบๆแล้วก็ไม่ได้กลืนยากนะครับหนึบๆแล้วกลืนง่าย
ใช่แล้วหอมมาก
อันนี้จะแบบ อันนี้จะมันคล้ายๆออกซุป
เออคล้ายๆออกซุป
เออจุ่มซุป
คล้ายๆออกซุป
ใช่ซุปแบบข้นๆอ่ะ
แค่เมนูแรกก็ทำเราตื่นเต้นขนาดนี้แล้ว
อืม
ต่อไปอะไรดีครับพี่กัสจัง
ไก่ย่างก่อน
ใช่
ไก่ย่างมาผมหั่นให้
<laughs> พอดูนะอ่า นี่ดูซอสสีน้ำตาลนะคะ
อ่า ปึ๊บ
อือ
โอเค
อืม อร่อยมาก ไก่เขาชุ่มมาก แล้วคือหนังมันมีความหวานๆหน่อย แต่ซอสเนี่ยคือคนไทยน่าจะชอบเพราะว่ามีความแบบจัดจ้าน คือเห็นอย่างเงี้ยไม่ได้ดูเลี่ยนนะ ไม่ได้ดูเหมือนแบบอาหารฝรั่งที่มันแบบจืดๆอ่ะ มันมีรสชาติ
ครับครับ อันนี้เป็นซอสอะไรครับ
เป็นซอสโดยเฉพาะของตัวนี้เลยครับ
โดยเฉพาะของตัวไก่เลย
เวลาสั่งไก่ปุ๊บมันก็จะมาคู่กัน
อ่าโอเคมาชิมกัน
อืม
อืม
เป็นรสชาติอะไรเอ่ย
บรรยายว่าอร่อยแล้วกัน
<laughs> อธิบายไม่ได้ใช่ไหม
อืมมันจะมีความเผ็ดบางๆในตัวซอส
ใช่เผ็ดบางๆ
บางๆเลยนะครับไม่เผ็ดมาก
คือจริงๆแล้วไก่เนี่ย เวลาเรามาปุ๊บเนี่ยเราจะหมักข้ามคืน
อืมหมักทั้งคืนเลย
ถึงถึงถึงจะเอามาย่าง และการและการย่างเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงสิบห้าถึงชั่วโมงครึ่งแต่
รสชาติเลยแบบหวานมาก ค่ะ
โอ้
แต่ละตัว
แต่ตัวใช่ไหม
อืม
ครับ เครื่องเทศของเขาจะเป็นแบบยุโรป
ครับ
อ่า
ซอสเนี้ยจะเป็นแบบเอเชีย
เอเชียค่ะใช่ใช่
อืม
แล้วการย่างเนี้ยสไตล์อาหรับ
โอ้โหนี่ไงบอกแล้วว่ามันเป็นไก่ที่แปลกมาก
อืม อ่าไก่ที่แปลกจริง
มันผสมผสานกันไปหมดเลยเนาะอืม
แล้วออกมาคือถูกปากคนไทยมาก
ใช่
ตรงเป๊ะตรงใจ
เพราะว่าจริงๆถ้าเห็นอย่างเงี้ยแบบเคยไปกินแบบเคยไปตุรกีไงเวลาเห็นไก่อย่างเงี้ยมันจืดอะมันเลี่ยนอะแห้งๆเลี่ยนๆจืดๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าฮะ ก็จะย่างจะตุรกีนี่ก็จะย่างย่างแบบนี้
ยังแบบนี้ค่ะ
สไตล์ย่างนะครับ จะย่างแบบนี้
แต่ว่ารสชาติอันเนี้ยคือถูกปากคนไทยแน่นอนอยากกินอีกชิ้นหนึ่ง
คราวนี้เอ่ออยากให้กินข้าวกับไก่ย่างนะครับ
อืม
ลองลองแบบ
อืม
อันนี้เป็นข้าวอะไรครับ
อันนี้ก็เรียกชื่อข้าวแอลมอนด์ครับ
ข้าวแอลมอนด์
ข้าวแอลมอนด์
ครับ
อืมเฮ้ยทานคู่กับข้าวอร่อยกว่า
อ่ะ อืม
ข้าวมีรสชาติแบบอัลมอนด์กรึบๆเนาะอืม
อืม
คือตัวเนี้ยสไตล์เอเชีย ตัวเนี้ยสไตล์ยุโรป อ่า อันนี้ลองดู
อืม
นี่จะบอกสไตล์เอเชียข้าวตัวเนี้ยนะ
อ่ะ
ค่ะ
จะออกยุโรป
ตัวนี้เป็นยุโรป
อันเนี้ยเป็นยุโรปเลย ตัวนี้จะมีแบบออริกาโนแต่ลองใส่น้ำจิ้มนิดนึงยิ่งอร่อยเข้าไปอีก
อืม นะคะ
แต่ลองกินเปล่าๆก่อนก็ได้
ขอชิมเปล่าๆก่อน อืมข้าวก็คือมีรสชาติแล้วอะ
ผมคิดว่าในนี้ต้องมีหลายอย่างที่ผสมเข้าไปเพื่อ
อยากให้แบบ
อืม
ความนุ่มเหมือนข้าวมันไก่แต่กลิ่นที่ออกมาเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่
อีกแบบหนึ่งใช่
เครื่องปรุงเนี้ย เครื่องปรุงอิตาลี
อ๋อนี่ไงคือของต่างประเทศหมดเลย
อ๋อ แต่ไม่เคยชิมอันนี้เลยครับ
เออใช่ใช่ใช่อันนี้
อันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้
เหมือนเป็น sour cream เลยหรืออะไร
อันนี้ให้ให้ลองจิ้มกับ
มาเหมือน sour cream
อืม
เขาเรียกเอ่อ white garlic
white garlic
white garlic อุ๊ยอร่อยแน่เลยชอบกินกระเทียม
ใช่ครับให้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 กิน
กินกับไก่
ได้ครับ ตัวนี้กินไก่ทอดไก่ย่างที่อาหรับหรือที่ตุรกีเนี่ยอาหรับหรือตุรกีเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้กิน
อืม ไม่ใช่ sour cream นะเป็นเป็น white garlic
Garlic
white garlic ใช่ครับ
อ่า
อืม
จะมันมัน
อืมไม่กินหัวหอม
กระเทียม
อ่ะหอมกระเทียมแต่ไม่ฉุนมาก
อืม อืมรสชาติไม่อืมไม่จัดมาก
ไม่จัดมาก
คนไม่ชอบกินกระเทียมทานได้
เริ่มเห็นความแปลกของไก่ที่นี่ละ
เออ <laughs> ตื่นเต้น
เริ่มเห็นความแปลกของไก่ที่นี่ละอืมอืมตื่นเต้นไปด้วยกันเลย
<chuckles>
ทานคู่กับข้าวนะครับมา
ได้ครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาข้าวสองตัว
อ๋
ก็ถ้าเกิดไม่ชอบ
อ
อืม
แบบนั้นก็จะถ้าไม่ชอบยุโรปก็จะชอบเอเชีย
อืม
ให้เลือก
อร่อยทั้งคู่
แต่ว่าให้กินคู่กัน
<chuckles> นี่จะบอกว่าคือตอนข้าวเม่ามากินอะโทรมาบอกอร่อยมากเราก็ยังคิดร้านไก่มันจะอร่อยขนาดไหนวะ <chuckles> เออพอมาเออมันแปลกมากเลยทุกคนต้องลอง
อืม ตัวต่อไปอะไรดีครับ
อ่ะ
อืม
นี่นิวออร์ลีนนิวออร์ลีนเนี่ยวิธีทำเนี่ยนะครับ คือจะจะเลาะจะเลาะมาให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ใช่จะเลาะข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน
ค่ะ อ๋อเลาะข้างล่างเหรอคะ อ๋อ
อ๋อนี่คือเนื้อยังอยู่
ใช่
แต่คืออยู่ข้างบน
ใช่
อืม
อืม เหมือนออริกาโน่เค็มๆหน่อย
ใช่
อืม
อันนี้เครื่องเทศจ๋าเลยอ่ะ
แต่เนื้อก็เนื้อก็จะนุ่มเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ตัวเนี้ย พอหมักเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บต้องเข้าเครื่องซาวีก่อน
อืม
แล้วเข้าเครื่องซาวีประมาณสามสี่ห้าชั่วโมงเพื่อให้ไก่ให้ไก่มันนิ่ม
อืม โห
อืม
แล้วก็แช่ตู้เย็นวันรุ่งขึ้นถึงจะมาอบได้
อืมแอบเผ็ดเหมือนกันนะ
คุณจะได้กินแบบ เผ็ดนิดนึงใช่เพราะ
อืม
ตามชื่อเลยว่าร้อนแรงร้อนแรง
เครื่องเทศเครื่องเทศจะแรง
อืมร้อนแรงอืม
ใช่เครื่องเทศมันจะแรงเป็นสปาเกตตี้เขาเรียกสปาเกตตี้บอล
มาเธอกินสปาเกตตี้แล้ว
สปาเกตตี้บอล
เป็นไก่ใช่ไหมคะบอลวันนี้
ใช่ครับคือสปาเกตตี้เนี่ยก็จะทำตามสไตล์อิตาลีธรรมดาแต่ว่าตัวบอลเนี่ยเป็นตัวใหม่ที่คิดเอง
ค่ะ
อืมคิดเองขึ้นมา
อืมคิดเองด้วย
ใช่ครับ
เอาไก่ไปปั้นให้มันเป็นบอล
ใช่ไก่ฟ้าให้เป็นบอล
อืม
ตาหลุดเลยนะ
อืม อร่อย ไก่บอไก่แบบเนื้อแน่นมาก แล้วก็กรอบด้วย
สปาเกตตี้แบบว่าเครื่องเทศนะครับ
สปาเกตตี้เนี่ยก็เป็นเครื่องเทศของเขาเหมือนอิตาลี
ค่ะ
คือใช่ไหมฮะแต่ว่าแค่เครื่องเทศแรง
อืม อ่าใช่เพราะ
อืม
แต่ว่าลองลองลองกินลองกินบอลเปล่าๆดู
ว่าเครื่องเทศมันชัดมาก
เนี่ยจะมีรสชาติมันจะอยู่ตรงเนี้ย คือถ้าเส้นธรรมดาเส้นเนี้ยก็เป็นอิตาลีไปเลย
อืมอืม
ค่ะ
นึกออกไหมแต่ว่าเนี้ยรสชาติเนี่ยมันจะอยู่ที่บอลแต่ว่าพอเอากินคู่กันแล้วเนี่ย มันจะแบบ เป็น
blend กันไหม
เออประมาณอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
อันนี้เป็นครีม
แอบแอบแหวกดูหน่อย
อืมแอบแหวกดูหน่อยว่าเป็นยังไงแอบคลุกหน่อย
<laughs> เออนี่
อ่าฮะเป็นครีมแล้วตัวนี้จะเป็นไก่อบ
เห็ดหอม
ว้าว อืม
อืม
ไก่แก้วมาดิ
ครีมมี่ อันนี้หอม
ไก่แก้วมา
หอมเห็ดเนาะ
อืมแต่ไก่นุ่มหวานมาก
อืม ไก่หวานมาก
ตัวไก่หวานมาก
ใช่ ไก่คือให้รสชาติหวานใส่กับสปาเกตตี้แหละ แต่ว่าสปาเกตตี้จะรสชาติมันๆเนาะ ครีมครีม
อ่าครีมครีมมันมัน ว้าวได้ให้เลยนะครับ
มาจ้วงเลยค่ะ
มาจ้วงกันค่ะ
ย่างมันนุ่มมากเลยนะคะ
อันนี้กินแล้วแบบไม่เรื่องไม่เลี่ยน
ไก่นุ่มมากอืม ไม่มัน
ตัวไก่นี้
มันแอบแบบกึ่งๆ เหมือนน้ำซอสงาญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่
อ่า
อืม
ตัวนี้ซอสจะเป็นญี่ปุ่น
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
เนี่ยรสชาติหลากหลายมากแต่ละอัน
ใช่
อืม
ฉันมีไก่ทอดด้วยว้ายน่ากินมาก
ไก่ทอดมาแล้ว
ดูน้ำจิ้มไก่ดิ
ว้าว
คือไก่ทอดตัวเนี้ย
ค่ะ
กระดูกเลาะออกไปแล้วไม่มีกระดูกคุณ
เขาไม่มีกระดูก
โอ้
สามารถคุณสามารถกัด
เลย ก็กัดได้เลย
กัดตรงกลางได้เลยกัดชิ้นนี้ได้เลยส่วนสะโพกตัวนี้ก็ไม่มีกระดูกเหมือนกัน
โอ้โห ไม่กระดูกเหมือนกัน
โอ้ย
คือคือตัวเนี้ยเราเอาเนื้อออกยัดไส้เข้าไป
อ
ซึ่งในเนื้อเนี้ยืมีรสชาติอยู่แล้วยังไม่ต้องจิ้มให้กินแบบกินเปล่าๆดูก่อนเ
ม ค่ะ ยังไม่ต้องจิ้มด้วย
เนื้อยัดไส้เข้าไป
พราะว่าเพราะว่ามันมีเนื้ออยู่ข้างใน
ตาหลุดแล้วนะ
คนยัดไส้เข้าไปเลย
<laughs>
นะครับ
ก็คือกัดได้หมดเลยเนาะ
ครับลองกัดดูตรงกลางกัดได้เลยกัดตรงกลางได้เลยแต่ว่าร้อนไหมลองจับดูร้อนไหม
ไม่มีกระดูกเหมือนกันเหมือนมีกระดูกแต่ไม่มีฝั่งที่เนี่ย
ร้อนค่ะ
อ่าร้อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ร้อนไหมร้อนร้อนวางก่อน
พักก่อน
ถ้าร้อนก็ร้อนวาง
วางก่อน งั้นมาอธิบายซอสก่อนดีกว่าระหว่างรอ
อ่าโอเคตัวนี้เรียกว่า brown cheese
บราวน์ชีส
อันนี้ blue cheese
ว้าว
อันนี
อยากกินบลูชีส
้เอ่อบาร์บีคิว
บาร์บีคิวชอบมากตัวนี้
กับตัวนี้ white garlic เหมือนกัน
เหมือนเดิม
จะมีสี่ตัว
โอ้โห
อุ้ย
เห็นไหมมันเห็นมันมันไม่มันไม่ไม่มีกระดูกกระดูกเราออกไปแล้ว
ดูสีเนื้อไก่ดิ คือปรุงมาเลยอะเนาะ
อืม
ยัดไส้อ่ะ
คือแบบเป็นพริกไทยเป็นอะไรอะ อืม คือเห็นเนื้อแน่นเนี้ยแต่ชุ่มมันคือมันเหมือนจะแห้ง
เนื้อมันเนื้อมันฉ่ำใช่ไหม
แต่มันฉ่ำ
ทำวาว
โอเค
แล้วก็คือปรุงรสมาแบบเหมือนเหมือน
กัดตรงกลางเลยกัดเลย
กันเลยใช่ไหมตรงนี้เลย
กัดเลยตรงหัวสิครับ
ตรงหัวเลยเนาะโอเคมา
เออ
<laughs> ร้อนนะระวัง
อธิบายไม่ถูก
เกลือพริกไทยอ่ะ
อืม รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม
<laughs>
แต่ความแปลกของมันคือความฉ่ำเหมือนที่กัดบอก
อืมแล้วก็ความเค็มๆอ่ะติดลิ้น
เครื่องเทศกลิ่น กลิ่นกลิ่นกลิ่นมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศใช่ไหมฮะ
คือกินไก่ปกติครับ
ค่ะใช่
เวลาไก่ไม่ได้จิ้มเนี่ยรสชาติมันจะไม่ได้ชัดขนาดนี้
กับ garlic
อ่าคือมันมีรสชาติอยู่แล้ว
อันนี้ รสชาติเพิ่มเพิ่มความชัดขึ้นมา
อันนี้
อันนี้จุ่มชีสด้วย
เอ่อบราวน์ชีส
บราวน์ชีส
อืม
บราวน์ชีส
บราวน์ชีสแล้วผมชอบมาก
อืม
อืม
ชีสอร่อยมาก ชีสเนี้ยมันเค็มๆอร่อยเดี๋ยวชิม blue cheese ดิอันนี้ใช่ไหมคะบลู
อืม
ใช่ครับอันนี้
ชีส
blue cheese ครับ
แต่หลุดนะ
อืม
ขอน้ำส้มอันหนึ่งครับ
อร่อยอ่ะ
บลูชีสอร่อยเหรอ
ชอบกินบลูชีสมากอาหารกินยากบลูชีสอ่ะ
แต่นี่ผมไม่ทำแรงทำให้แบบ
ใช่ไหม
ไม่เหม็น
กินได้
อืมเมื่อกี้ดมแล้วมัน
ทำให้กินได้เพราะว่า
ผมชิมไปแล้ว
ไม่เหม็น
ไม่ไม่ฉุนไม่ไม่ไม่อะไร
อืม
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ลองสะโพกมั่งที่
ไข่ยัดไส้
ค่ะ
บอกว่าสะโพกตัวนี้ไม่มีกระดูกตรงนี้เลาะตรงนี้ก็ไม่มีกระดูกเลย
อืม
ค่ะ
ทั้งชิ้นที่ไม่มีกระดูกเดี๋ยวตัดให้ดูนะครับ
อันนี้เนื้อจะขาวๆคลีนๆแล้วก็เหมือนจะมีรสชาติแค่ตรงหนัง
ใช่
ค่ะ
ผมขอเปิดบาร์บีคิวแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวเราให้กินบาร์บีคิวลองดูบาร์บีคิวก่อน
บาร์บีคิวก่อนแล้วกัน แน่นๆครับงานนี้ ไป อืม
เหมือนกับซอสบาร์บีคิวที่เคยทานมาไหม
อืมไม่เหมือน
เหมือนกันไหมไม่เหมือน
ถือว่ามันเข้มข้นกว่าปกติ
เข้มข้นกว่า
แต่เลี่ยนไหม
อืม ไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเปรี้ยว
อ่ะลองลอง white garlic ดู
ไวท์ garlic
เมื่อกี้ลองกับไก่ย่างไปแล้ว
อ่า
กับไก่ทอดจะอร่อยกว่า
ไก่ทอดบ้าง
ไก่ทอดจะอร่อยกว่า
นี่ดีกว่า
ๆแต่ชอบชีสที่สุด
รอชีสใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ อร่อยมาก
นี่เป็นชีสบอล
ชีสบอล
อ๋อชีสบอลอ่ะเธอกินได้อันนี้ชีส
ไข่
อุ้ยดู
โอ
มันร้อนมาก
้
ชีสบอลแต่เป็นไก่นะ
อืม อ๋อชีสบอลไก
ชีสบอลกับชีสบอ่ลไก่
ครับเป็นไก่
อ๋อ
ส่วนนี้ cheese stick เนี่ยชีสอย่างเดียวไม่มีไก่
cheese stick นี่ก็เป็นชีสเหมือนกันเนาะ ตัวต่อไปครับ
โอ้โห้
โอ
เป็น fried cheese
เป็นไส้ชีส
ของโปรดเลยอย่างเงี้ย
ได้อันนี้คือ
เออ
อันนี้ก็แบบชีสชีสชีสเลยสามตัว
อร่อยดูดูได้เลย
ดูก็รู้เลยเนาะ
ครับ
อืม
มันเข้มข้นไงเธอลองชิมกิน
อืมไก่บอลคือแบบว่ารสชาติไปทางจอร์แดนตุรกี
ก็จัง
<laughs> มัน
อืม
เครื่องเทศ
เป็นแบบ herb herb เครื่องเทศ
เครื่องเทศตัวนี้จะไม่ใช่ของตะวันออกกลางเครื่องเทศตัวนี้เป็นแบบคล้ายๆของอินเดีย
คล้ายๆของอินเดียเนาะ
อืม
ใช่เครื่องเทศจะแรงๆ
อืม อืมเครื่องเทศแรงใช่
แรงๆชัดๆนี่ครับเป็นไฟกินไปคำหนึ่งแล้วเมื่อกี้แค่ชีสก็อร่อยแล้ว
อร่อยมาก
มาชิมมันนี่กันดีกว่า cheese stick
ชีส stick
อ่า อืม
ชีสมีสองตัวอยู่ข้างใน
อ๋อ
มันจะมีรสชาติของเขาอยู่ หอมหัวใหญ่
ใช่ไหมกำลังจะพูดเออหัวหอมใหญ่เออใช่เลยใช่เลย
อืมอืม
อ่ะลองลองกินแบบจิ้มดูทีนี้
โอ้
อันนี้
อืม
อะไรนะ
อีกอีกรสชาติหนึ่ง
อืม
ค่ะ
มันจะแบบแรงๆหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
เป็นปอเปี๊ยะที่คุณเรียกเหมือนกันแต่อันนี้เป็นไก่
พอเป็นเหมือนกัน
เป็น
อ๋อ
อ๋อ
ไก่
ไข่เครื่องเทศ
แล้วอร่อยไหมหรือว่าธรรมดาหรือว่ายังไง
อร่อยครับอร่อย
อร่อยแต่ออกแนวเหมือนตะวันออกกลาง
อ่ะคราวนี้ลองจิ้มกับบาร์บีคิว
อืม
จิ้มเราเข้ากันมากเลย อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม มันจะตัดมันจะตัด
ตัดเลี่ยนเลยอะ
อันนี้จะเป็นเนื้อสันใน
สันใน
อ๋อ
ครับราดมาเลยทั้งหมดมีสี่รส
นุ่มๆ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น red red hot ลองชิมดูก่อนเนื้อจะเผ็ด
อืม
Red Hot
เผ็ดร้อน
อ่าลองลองลองชิมดูอันนี้นะครับ red hot
สันใน red hot
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่จะเน้นเน้นให้ตรงกระดูกเนี่ยแหละครับ
อืมอืม มาครับ red hot hot แค่ไหนมาดูกัน อืม
รสชาติเลย
พูดไม่ถูก แต่อร่อย
ตัวนี้ red hot ตัวนี้ทำแบบสไตล์คนไทยเลย
ค่ะ
คือจะใช้แบบพริกป่นจะใช้พริกป่นพริกขั่วครับ
อืม
คือทำเป็นซอส
ครับ
อืม
แล้วก็มาราด
ค่ะ
มันจะมีกลิ่นพริกขั่วอยู่
ใช่ใช่เพราะว่ากินคำแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ารสชาติมันแบบคุ้นๆปากอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพูดว่าไงดี
ใช่
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
รสชาติมาคุ้นปาก
คือจะเน้นอะไรที่มันคุ้น
ใช่รสชาติที่คุ้นเคย
ใช่
คุ้นคุ้นเคย
ส่วนใหญ่จะเน้นอะไรที่มันคุ้นเคยแต่ว่าแค่มาแต่ง
อืม
มาฟิว
ปรับปรุง
อ่
ชั่น
ใช่ประมาณนั้นอันนี้แบบสไตล์คนไทย
า อ่า
อ่าฮะ
อ่า
แล้วต่อไป
แล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์เกาหลีญี่ปุ่น
อ่า
อ่าอันนี้ลองดู
อ๋อ เออ
โอปป้า มา
อืมอันนี้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ชื่อของเขาชื่อ ginger คือขิง
อืมเออใช่มีขิงอ่า
อืม
ใช่ไหมฮะจะออกเกาหลีนิดนึง
หวานแล้วหอมขิง
ใช่ไหมฮะมันจะตัดตัดกัน
อืม เออใช่ใช่รสชาติตีนหมดแล้ว
อืม
อันนี้เป็น
เดาไม่ออกแล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวผมให้ชิมก่อนแล้วค่อยบอก
ยังมีมีรสชาติที่เราไม่รู้อีกใช่ไหม
เดี๋ยวลองชิมดูครับ
มา
รสชาติ
ไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ
อ่ะโอเครู้ไหม
ยอมครับ
โอเคอันเนี้ยเหมือนคล้ายๆแบบเรากินหอมเจียวอ่ะ
อืม
ใช่ไหมรสชาติจะเป็นไงคือหวานแล้วก็หอมเจียว
อ่า
หวานใช่แต่หวาน
ถูกไหมจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นถูกไหม
ครับ
อืม
รสชาติของเขา
ค่ะอืม
เหมือนไหม
อืม
เหมือน
เหมือนครับ เหมือนครับ
เหมือนใช่ไหมเอามาชิ้นสุดท้าย
เหมือนค่ะ
ในจานนี้ก็จะมีสามรสชาติ
อืม
สี่มี red hot
red hot
ginger
อ่า
แล้วก็ garlic
garlic
รสชาติที่คุ้นเคย
ตัวสุดท้าย
อ๋อ
อ่าอันนี้รสชาติคุ้นเคยแล้วคุณคุณลองบอกดิว่ามันเป็นรสชาติอะไร
เหมือนซอสพริกศรีราชา
เหมือนซอสพริกศรีราชาอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนอะไร
<laughs> ยอม
ยอม
โอเคมีกลิ่นแม็กกี้ไหม
อ่า <laughs> มีมีมีเค็มเค็มแม็กกี้ใช่
ใช่ไหม มีเค็มๆแบบสไตล์แม็กกี้ใช่ไหม
เออรสชาติที่คุ้นเคยใช่ไหม
เฮ้ย อึ้งเลยเนี่ย
<laughs>
แม็กกี้
อืม
ใช่ไหมเวลากินแบบรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแม็กกี้ไหม
เอาบอกแล้วก็จะออกแล้วอืมใช่
พอพูดแม็กกี้ปุ๊บรสชาติแม็กกี้เข้ามาในปากเลย
ใช่ <laughs> ตอนแรกไม่มีนะเราจะไม่พอคุณเมื่อกี้ปุ๊บเออใช่เลยอะ
ผมเลือกแบบรสชาติสิ่งที่ทุกคนถูกปาก
ถูกปาก
แล้วก็ชอบอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาดัดแปลงว่าเฮ้ยเอา
ค่ะ
อืม
นี้ผสมเอานี้เอานี้ออกเอานี้เข้า
อืม
เอาเอเชียเข้าเอายุโรปเข้าอาหรับอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาทำไปเรื่อยๆกินไปกินมาจนอ้วนเลย
ทุกอย่างคืออยู่ที่ที่บัตรหมดเลย
ใช่
ถ้าไม่รู้เลยว่าการหมักอาหารหมักไก่พวกนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีสูตรตายตัว
ส่วน
ทำที่คนชอบที่
อืม
ส่วน
เราชอบ
ตัวนี้นะครับคุณกินนะแล้วคุณจะแบบจะงงยิ่ง
ยิ่งกว่าแม็กกี้อีกอะ
ยิ่งยิ่งกว่าทุกตัวเลยอ่ะตัวเนี้ยคุณลองคุณลองคุณลองดูครับ
วันนี้เหมือนเริ่ม เหมือนเล่นมาเล่นเกมทายอาหาร
คุณลองดูครับ
มันเกมทายอาหาร
อืม
คุณกินแล้วจะงงแต่ว่าให้กินทั้งชิ้นเลยนะเพราะจะมันจะได้รสชาติเวลากินทั้งชิ้นอ่ะอ่าอย่าง
อืม
อืม
นั้นแหละ
อืม
ส้ม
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 หลักๆคือก็ต้องได้รสชาติส้มอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วพอกินไปเรื่อยปุ๊บเดี๋ยวเผ็ดจะมา
อืม
มายังเผ็ดมายัง
มาเลยครับมาช่วงท้ายเลย
ใช่แล้วก็จะมาแบบกลิ่นเครื่องเทศนิดนึง
อืม
มาไหมกลิ่นเครื่องเทศมายังแล้วก็จะมาเผ็ดที่หลังเลย
มาค่ะ
ใช่
นี่เป็นเป็นไก่ย่างส่วนตัวนี้เป็นไก่ทอด
เบอร์เกอร์ไข่ไก่ทอด แล้วก็ใส่
อื
garlic ขาว
ม
แต่ว่าจะเป็นคนละรส
ค่ะ
ไก่ย่างเนี้ยจะเผ็ดส่วนตัวนี้ไม่มีเผ็ดเลย
อืม
อืมว้าว
ตรงนี้จะพาทีมงานมารอนะครับ
เสียงขนมปังกรอบอืม
อืม
วันนี้ประชากรหายมามีไปต่างจังหวัด
ความจริงแล้วเจมจะเจเมามาในทุกฝั่งเลยนะ
เจ๊เมามารีวิวไปแล้วเป็นคนแนะนำฉันมาไง
เวลากินเราต้องกัดเลยใช่ไหมครับ
กัดเลยบีบบีบบีบแล้วกัดเลยครับแบบบีบแล้วก็กัดเข้าไป
อืม
อ่ะขอน้องเคนก่อนเลยค่ะ
เลย ลองดูเลยครับ
มาครับ
<laughs>
อ่า
ต้องขอส่งตัวแทนนะคะ
บีบ
โอ
อันนี้แน่นไปจริง
อ่าบีบบีบแล้วกัดเลยครับ
้
ๆอือหือเยิ้มเลยอะ
เดี๋ยวขอรีหมดนะกันนะ
อืม
อือหือแป้งนุ่มแล้วก็ไก่ตามแล้วก็ซอสส้ม
ไป ซอสส้ม
เออซอสส้ม
ซอสส้มตามมาอันนี้ว้าว
ให้ลองหน่อยครับ
แน่นมากเลยค่ะ
ชิดอันนี้เอาเอาแต่ไก่แล้วกันเนาะ
<laughs> โอเค
อ่ะชิมไก่ก่อนชิมไก่ก่อน
กินไก่อย่างเดียว
อืมไก่นุ่มมาก
โอเคอันนี้มาลองไก่ทอดกันบ้าง
แล้วปกติมากินเองบ้างไหมครับ
กินทุกวันครับ
กินทุกวันใช่ไหม
แทบแทบแต่เวลามาต้องชิมครับเพื่อไม่ให้
เออรสชาติ
ใช่
เปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยน
ใช่ ตัวนี้จะเป็นอีกรสหนึ่งเลยนี่อยากให้ลองชิมดูว่าตัวเนี้ยจะแปลกมาก
ผมไม่ชอบความแปลก
ตัวนี้เลย
ผมจัดการให้พี่กัส
ขอบคุณครับ <laughs> อืม
อืม
นะ
อืม
ซอสตัวนี้จะไม่เหมือนใครเลยเราตัดชิ้นเล็กๆให้คุณกัสจังชิมดู
<laughs>
อืม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะลองชิมดูว่าตัวนี้เป็นเป็นรสชาติอะไรเอ่ย
เหมือนเป็นรสชาติของใบเขียวๆอัน
ถ้าผมบอกคุณก็ร้องอ๋ออีกอ่ะ
อืม
นี้เอออันนี้อร่อยมากเลยอะไก่
ใช่ผมกินสองคำเลยอันเนี้ย
เออได้รสชาติของอันเนี้ยไอ้เขียวๆอะอืมอ๋อ
ใช่ตัวเนี้ยตัวซอสอะ
อืม
บอกยัง
อ่ะบอก
ผักชีลาว
ผักชีลาวอ้าวผักชีลาว
อืม
<laughs> คนลาวเลยคนลาว <laughs> อืมอันนี้
มันจะมีกลิ่นผักชีลาวนิดนึงเห็นไหม
แปด
เราสั่งมาครบแล้วหรือเปล่าอาหาร
ครบแล้วเนาะ
โอ้ย <laughs> ตบมือให้ตัวเอง
<laughs>
อ่ะแต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวจะให้ตากล้องเรามาชิมด้วย
ร้อยแปด
อ่ามากินด้วยกันใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรแค่แค่นี้ก็ว้าวมากแล้วค่ะวันนี้ก็คือ
แค่นี้ก็ว้าวมาก
ชิมหลากหลายเมนูมากแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไก่ที่แปลกที่สุดในโลกที่เคยกินมาจริงๆ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคือสูตรอะพี่เขาคิดเองชิมเองทำเอง
อืม
คือคุยกับพี่หมัดอะจะรู้เลยว่ามีความแบบใส่ใจมากในการแบบ create อาหารแต่ละเมนูอะไรเงี้ยก็ใครอยากลองนะถือว่าเป็นประสบการณ์กินไก่แบบใหม่
อืม
<laughs> เนาะ
จริงครับถ้าเกิดได้รู้ว่าส่วนผสมแต่ละอย่างที่ใส่เข้าไปเนี่ยมีอะไรบ้างทั้งแม็กกี้ส้ม
มาเลย อืม
ผักชีลาวที่คุณแบบว่าใกล้ตัวมากๆเนี่ยคุณจะยิ่งอยากกินมากกว่าอีกรับรองรับรองได้เลยว่า
เออ อืม ใช่ ลองมาลองมานะคะ
กินแล้ว
บอกสถานที่อยู่ไหน
อ่ะอยู่ที่
อิ่ม
ซีคอนสแควร์ชั้นสี่สาขาศรีนครินทร์นะ
ชั้นสี่
<laughs> ไม่ใช่ไปซีคอนอีกที่หนึ่ง <laughs> ผิดสาขานะจ๊ะ
อ่า ศรีนครินทร์ครับผม
อ่ะอยู่ตรงข้ามกับ เอ็ม เค เลยนะคะหาง่าย
ตรงข้ามเอ็ม เค ถ้าเจอ เอ็ม เค ปุ๊บไม่ต้องกินมากินร้านนี้ครับ
Chicken ใช่ค่ะ <laughs> เลี้ยวเข้ามาในนี้ <laughs> Chicken Express and Farm นะ คะ
Chicken Express and Farm
อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
อิ่มมากๆครับ
<laughs> เป็นไง happy เนาะพามาเทปแรก
happy ครับผม
อ่า
ประทับใจทุกเมนูเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เมื่อกี้พี่ผัดบอกว่าจะมี discount ให้สำหรับคนที่มาดูช่องเราด้วยใช่ไหม
ถ้าคนไหนเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามาจากรายการของอาจารย์ก็จะให้ลดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ๋อเดินเข้ามาปุ๊บบอกว่ามาจากช่องกัสจังครับ
อ่า
ใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ดูช่องกระจังมาลดสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ไปเลยครับ
เลยสุดปังโอเคก็แวะกันมาได้นะคะที่ร้าน
อืม สุดปัง
Chicken Express and Farm นะคะซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้นสี่จ้าใครที่อยากชิมรสชาติแปลกๆใหม่ๆนะคะเมนูที่แบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะคะก็แนะนำเลยว่ามาลองที่นี่พี่หมัดจัดให้
อ่า อืม อ่า
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณนะคะพี่หมัดอุตส่าห์มาช่วยแนะนำเมนูด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเคนด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอร่อยมาก ขอบคุณขอบคุณครับอร่อยมาก
เดี๋ยวเราทิ้งวาร์ปน้องเคนไว้ให้นะตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลย
ว้าว
ติ้ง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 
ขอบคุณครับ
<laughs>
อย่าลืมนะครับร้านนี้